แต่ในเนี้ยมีคนโกหกหนึ่งคนแล้วไม่ผมก็พี่ลี่แค่นั้นแหละพี่เปิดไม่หมดแม้กระทั่งพี่บอกให้ผมไปหลอกพี่อิวค่าของขวัญ
แล้วการโอนคืน นี่ก็เอานะ
TikTok 50,000พี่ยังไม่เปิดเลย
คือตอนนี้ลี่ไม่ได้คุยกับพี่อิวลี่บล็อกพี่อิวอยู่เนี่ย
อ้าว
อ้าว
เนอะ
นั้นพี่กับผมไปแจ้งความพี่อิวกันไหมเอาไหม
เฮ้ย
อยู่ดีๆเราไปแจ้งเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาพูดอะไร
อ้าวก็เอาพี่อิวหลอกพี่มาเนี่ยผมก็โดนพี่มาหลอกอีกทีนึง
บาสก็ต้องเอาหลักฐานลี่ก็ลี่ไม่รู้เรื่อง
<laughs>
ถ้าจะบอกว่าใครเรียกถ้าเรื่องค่าเดินทางก็ต้องบอกว่าพี่อิวเรียกแต่ลี่ก็ต้องบอกแหละว่า
ก็พี่ลี่ครับ
แต่ว่าลี่อ่ะเป็นคนไปปกปิดทุกคนเองเข้าใจไหม
พี่ลี่ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่อิวจะโกหกผมไปเพื่ออะไรนะผมก็คุยกับพี่อิวส่วนตัว
ไม่รู้หรอก
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่อิวจะโกหกไปเพื่ออะไรว่า
วันนี้นี่
ไม่มีการเรียกรับไปตรงนั้นแน่นอนผมเนี่ยต้องการโฟกัสแค่เรื่องที่บอกว่าจะรับผิดชอบ
ไม่ได้คุย
อ่า
แต่ในเนี้ยมีคนโกหกหนึ่งคนแล้วไม่ผมก็พี่ลี่แค่นั้นแหละ
ไอเรื่องเงิน100,000ถูกไหม
หนึ่งค่าอะไร
ครับมีการเรียกรับกับไม่เรียกรับมีคนโกหกหนึ่งคน
อ่ะ ใช่เอางี้
แต่ว่าลี่ก็ไม่มีจริงๆนะแชทเชิดอะไรก็
คือ เอางี้พี่
ถ้าพี่ลี่ไม่
ใส่ให้หมด
ลี่
ได้โกหกก็แปลว่าผมโกหกก็ให้สังคมเขาตัดสินกัน
แล้วเนี่ย เงินก็ไม่เคยได้เข้าบัญชีเลยบาสเคยโอน
ไม่โอ้โห
เอาอย่างนี้พี่ลี่ครับ
ตอนแรกเดี๋ยวตอนแรกบาสบอกบาสมีสลิปไม่ใช่เหรอในรายการอ่ะ
พี่ลี่ ยังไงพี่พูดมาพี่อยากได้ตรงไหน
ในรายการบาสบอกว่าบาสมีสลิป ที่นี่เรียกรับเงินจากบาส
เดี๋ยวผมไป พี่ไปยินยอมเลยเดี๋ยวผมจะโพสต์ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ทะเลาะกันเดี๋ยวเรียกเพิ่มเดี๋ยวโอนคืนเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เนี่ยก็รีเอามาวันนี้รีเอามาหมดแล้วรีเปิดหมดแล้ว
พี่ไป พี่เปิดไม่หมดแม้กระทั่งพี่บอกให้ผมไปหลอกพี่อิวค่าของขวัญ
แล้วการโอนคืน นี่ก็เอานะ
TikTok 50,000พี่ยังไม่เปิดเลย
เปิดแล้วเมื่อกี้เปิดแล้วไงปอนยังอ่าน
ก็เพิ่งจะเปิดตอนผมพูดเนี่ย
ไม่เขาเปิดไปรอบหนึ่งแล้วเตงมาช้า
เอาง่ายๆเอาอย่างเงี้ยพี่ครับ
เปิดหมดแล้ว
พี่ช่วยเคลียร์ให้มันจบปัญหาที่พี่รับปากไว้ในรายการได้ไหม
นครปฐมอ่ะคือเท่าที่ลี่รู้คือตอนนี้ลี่ไม่ได้คุยกับพี่อิวอันนี้บอกก่อนนะยังไม่ได้คุยกัน
อ้าว
ไม่บอกว่าไม่ใช่ไม่บอกนะว่ามีเรื่องอะไรแต่ว่า คือลี่ก็มีเรื่องของลี่เนาะเรื่องตั้งแต่วันงานที่ลี่ยังไม่ได้เคลียร์ลี่ก็ตอนนี้ลี่ไม่คุยลี่ไม่ได้คุยกับพี่อิวอ่ะทีนี้แต่ลี่อ่ะมีคน ที่เป็นทนายอ่ะที่เขาดูแลให้บาสอยู่ซึ่งทนายเพชรอ่ะเขารับหน้าที่นี้อยู่
วันนี้ผมคุยกับทนาย
ดังนั้นเวลาที่
บอกว่า
บา
ไม่มีการได้รับเงินว่าจ้างเขาเลยขอไม่ยุ่งผมก็เลยเอ้าอะไรอีกวะเนี่ย
สจะเอาอะไร เขาเรียกอยู่เงินอ่ะเขาเรียกอยู่50,000อยู่เขาเรียกอยู่
ผมงงเลย ก็เรียกแต่วันเนี้ยเขาโทรมาคุยกับผมตรงๆครับ ผมก็เลยเอ้าลิลลี่ผมก็คุยไม่ได้แล้วพี่อิวผมก็ไม่รู้จะคุยอะไรทนายบอกว่าคุณบาสครับ
โทรไปได้ไหมอ่ะ โทรหาพี่อยู่
ทนายขอไม่ทำเรื่องนี้เพราะว่าทางพี่ไม่จ่ายเงินว่าจ้างเขาผมก็เอ้าอะไรวะเนี่ยผมกูเจออะไรอยู่วะเนี่ย
เอ้า ไม่รู้เรื่องนะอันเนี้ย ไม่รู้พี่อิวนุ่นไม่รู้คือตอนนี้ลี่ไม่ได้คุยกับพี่อิวลี่บล็อกพี่อิวอยู่เนี่ย
อ่ะ อ้าว
อ้าว
แต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะเพราะว่าคือหลังจากที่
พี่จะบล็อกได้ยังไงพี่เป็นคนส่งเบอร์ทนายมาให้ผมแล้วพี่ก็คุยกับพี่อิวแล้วก็ส่ง
ก็
ผมบอกพี่อิวแล้วเบอร์ทนายผมจะติดต่อยังไง
พี่อิวบอกว่าเขาใช้ทนายเป็นตัวกลาง
บาสวางเลยเดี๋ยวพี่ส่งให้ ผมวางยังไม่ถึงนาทีเลยพี่ส่งมาให้ผม
ก็เป็นคน
แล้วพี่บล็อกได้ยังไงผมงง
พี่อิวเป็นคนบอก ไม่รีบเพิ่งทะเลาะกับพี่อิวเมื่อคืนตอนตี 2ตี 3เนี่ย
อ้าว
อ๋อเพิ่งจะบล็อกนะ
เออ
เอ้ยผมก็ตกใจเลย
ไม่ใช่ตอนนั้นไม่ใช่ตอนนั้นอันนั้นเราคุยกันอยู่
อ๋อโอเคโอเคคิดว่าเป็นตอน
ที่บอกบาสว่าพี่ไม่กล้าเป็นตัวแทนไม่ใช่อะไร
เย็น อ๋อทะเลาะกันตอนตี 2โอเคโอเคพี่ผมเข้าใจผิดเอง
ตี 3 เมื่อคืน
ครับครับ
โอเค
คือไม่ใช่อะไรที่ลี่บอกว่าลี่บอกบาสตอนแรกลี่ปฏิเสธบาสว่าบาสอยากให้ลี่เป็นตัวแทนเรื่องที่จะเคลียร์กันเรื่องค่าใช้จ่ายลี่บอกบาสว่าลี่อะโดนมาเยอะเรื่องแบบเป็นตัวกลางแล้วแบบมีปัญหาแล้วยิ่งถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินอะคือเอาตรงๆนะกลัวเข้าใจป่ะปอน
พี่ลี่แล้วเงินที่ผมจ่ายไปทั้งหมดเนี่ย มันไปอยู่กับพี่ลี่หรืออยู่กับพี่อิว
ไม่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อิวนู่นไม่เกี่ยวกับพี่
แล้วทำไมพี่อิวมันพูดอย่างนั้นวะผมก็งงว่ะ
ไปเคลียร์กับเขาสิ
กูเพิ่งจะได้เงินเพื่อไม่กี่นาทีผมก็งงเอ้าอะไรวะ
รับหลังพี่ยังไปว่ากับบาส
เหรออ๋อโอเคโอเคนั้น ผมไม่มีอะไรแล้วพี่ตอนนี้ก็เป็นแค่เรื่องที่พี่อิวจะรับผิดชอบผมตามที่เขาพูดไหมก็แค่นั้นแหละตอนนี้
เขาอันนี้เท่าที่รู้นะ
ผมไม่ได้อยากไปฟ้องร้องหรืออะไรเพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตผมอะ
แล้วทนายเขาไม่ทำแล้วระบาสทำไงอะโทรหาพี่อิวตรงเลยเหรอ
ไม่ได้โทรครับคุย
ไม่แล้วเอกสารอะล่าสุดอะคือทนายอะเห็นเขาบอกว่าเขาจะเอาเอกสารแล้วบาสได้ส่งเอกสารให้เขายัง
ฮอต
เอกสารรายละเอียดว่าจ่ายอะไรไปเท่าไหร่กี่บาทที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นบิลหรืออะไรเงี้ยคืออันนี้เท่าที่
รู้ไหมทำไมผมถึงไม่ส่งวันนี้พี่ลี่ครับ
มันคือ มันเกิดอะไร
ทนายบอกกับผมว่าทางพี่ไม่จ่ายเงินค่าว่าจ้างเขาเลยไม่ยุ่งเรื่องนี้ผมก็เลย ลอยโดนตอนนี้เหมือนโดนลอยแพก็เลยไม่รู้จะคุยกับใคร
ก่อนนะ
บาสโทรหาตรงพี่อิวยัง
คุยกับพี่ก็ไม่ได้ ก็พี่บอกให้ผ่านทนายผมก็ผ่านทนายไปวันนี้ ทนายบอก ไม่ได้เงินผมก็เอาแล้วกูต้องทำยังไงวะเนี่ยตอนนี้แล้วด้วยความที่ผมตอนเนี้ยผมอยากฟัดกับพี่มากไงผมก็เลยไม่ไอ้เหี้ย
ไงดีวะปอนพี่ต้องรับแทนอยู่เนี่ยต้องรับเป็นตัวกลางอยู่แล้วเหรอไม่กล้าเลยอะเอาจริงกลัวเรื่องเงินอะไม่อยากเลยอะ
ฟ้องก็ได้วะ ไม่รับแล้วตอนนั้นพี่บอกพี่อิวมอบ
ไม่ใช่เอางี้บาสเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะตอนนี้คือเราถึงขั้นตอนไหนแล้วนะถึงขั้นตอนที่บาสต้องส่งเอกสารถูกไหมเพื่อเบิกเงิน
หมายมัน
ในรายการเราคุย
มันมีทั้งสลิปแล้วก็มีทั้งจ่ายเงินสด
อืม
ผมก็คุยกับทนายไปเบื้องต้นแต่ทีนี้ทนายก็คุยตอนที่วันแรกนะที่เขาคิดว่าพี่จะจ่ายเงินเขาแต่ก็ยังไม่ได้จ่ายเขาก็ประมาณว่าบาสขอจบเลยได้ไหมล้านหนึ่ง
อันนี้หมายถึงทนายใช่ไหมทนายเขาบอก
จาก2 ล้าน ล้านหนึ่งจบเลยได้ไหมวันนี้เลยผมบอกเฮ้ยผมไม่เอาพี่ล้านหนึ่ง ผมไม่เอาแน่นอนยังไงผมก็ยืนยันว่าไม่เอาแล้วก็ลดได้เท่าไหร่ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าผมไม่ลดเพราะ พี่ถามว่าจ่ายมา2 ล้านอ่ะเบียร์ก็ไปขายได้เท่าไหร่พี่ลีก็รู้อยู่แล้ว
ใช่ใช่เคยคุย
จริงๆมันไม่ได้2 ล้านเต็ม ไหนเบียร์จะเอาไปขายอีกอะไรไปอีก
แล้วก็มีมัดจำใช่ไหม
เงินแทบเหลือล้านกว่าบาท แต่ตอนเนี้ยผมจะติดต่อผ่านใครอ่ะพี่ลีก็ทะเลาะกับผมทนายก็
ไม่ทะเลาะแล้วกับบาสสรุปเราเคลียร์ยังวะปอนเอาใหม่สิ
ลอยแพผม เอาเคลียร์แล้วมันจบแล้วพี่ทุกคนเขา เข้าใจแล้วว่าผมเข้าใจพี่ผิด โอเค
ไม่แล้วลี่ก็เข้าใจบาสผิดเพราะอะไรรู้ป่ะปอนไม่ใช่
โอเคครับพี่ครับครับ
เป็นไงรู้ป่ะปอนลี่เข้าใจว่าไอ้ที่บาสพูดหรือบาสบอกในรายการหรือบนเวทีอ่ะอันนั้นคือบาสตั้งใจแต่พอลี่มาฟังวันเนี้ยกับบาสอ่ะเหมือนพอมีปอนช่วยนะต้องมีปอนช่วยด้วยนะเพราะไม่งั้นเราจะเถียงกันใช่ปะคือมันเหมือน
อืม
ผมคิดว่าพี่ปอนเข้าข้างผมเนี่ย
กับว่า ไม่ใช่ก็จะบอกว่าเหมือนพอบาส
เดี๋ยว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 
พยายามจะอธิบายว่ามันมีจุดที่แบบบาสเองก็เข้าใจแอบคิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวิธีการพิมพ์ของลี่หรือบางทีลี่ไปแบบ
เออ
ไปบอกบาสว่า
ครับครับพี่
บางทีลี่ไปบอกบาสว่าเฮ้ยเดี๋ยวลี่จะไปอะไรนะจะแอบไปจ่ายตังค์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือในมุมของเราเราไม่คิดถูกป่ะปอนแต่ว่าบางทีในมุมของคนอื่นที่เขาอ่านหรือเขามองเข้ามาเขาก็เฮ้ยเอ๊ะอะไรเงี้ยมันเอ๊ะแต่เอาตรงๆนะ ไม่มีจริงๆไม่เคยได้ตังค์
อ้าว
จริงก็คือหมายถึงว่าไม่เคยมีการได้เงิน
แต่ผมยืนยันแน่นอนยังโอมไม่เรียกเงินค่าถ่ายรูปครับ
อะไรเลย
อ้าว
อันนั้นลี่ไม่รู้จริงๆลี่พิมพ์ตามที่พี่ยูบอกเพราะลี่ก็คิดว่ามันคือการแจ้งแล้วลี่ไปเอาข้อมูลจากนั้นมาจากไหนเพราะว่าลี่
อ๋อ
โอเค
ก็ไม่ได้คุยกับ
เอาง่ายๆตอน
แต่สรุปพี่รับข้อมูลมานะพี่รับข้อมูลมาแล้วมาบอกผม
เอาง่ายๆ คือตอนเนี้ยมันไปอยู่ที่พี่อิวหมดทุกอย่างอะแทบ
เงินไม่เกี่ยวกับลี่เงินไม่เกี่ยวกับลี่
อ่ะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยผมอะอยากให้ลี่กับ บาสอะจบ
ที่ลี่รู้สึกว่าทะเลาะเลยอ่ะ คือในรายการเพราะตอนนั้นลี่เข้าใจคิดว่า บาสแม่งเอาลี่มาเชือดเหรอลี่ไม่ได้เคยทำอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
นั้นพี่กับผมไปแจ้งความพี่อิวกันไหมเอาไหม
เฮ้ย
อยู่ดีๆเราไปแจ้งเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาพูดอะไร
เอ้าก็เอาพี่อิวหลอกพี่มาเนี่ยผมก็โดนพี่มาหลอกอีกทีนึง
บาสก็ต้องเอาหลักฐานลี่ก็ลี่ไม่รู้เรื่อง อยู่
เอาไหม
เราจะไปแจ้งอะไรยังไง
เอ้าก็พี่อิวหลอกพี่หลอกผมอะเราก็
ไม่คือเราต้องดูด้วยว่าความเสียหายอ่ะมันเกิดขึ้นกับใครถ้าเราจะไปแจ้ง
ต้องรวม มันเกิดดิพี่มันเกิดแล้วพี่ตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่อิวถูกไหม
ไม่ได้เป็น
อ่ะไปพี่ไปกับผมไหมพรุ่งเนี้ย
เราจะไปแจ้งเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่มีการเรียกมีการอะไรทั้งที่พี่ลี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยมาจากพี่
เออ
ลี่ไม่ได้เรียกลี่ไม่ได้เรียกลี่ไม่ได้
อิวทั้งนั้น
อืม
เรียกลี่ไม่ได้เรียก
ก็พี่ไม่ได้เรียกถูกไหมพี่ยืนยัน
อืม
ไม่ได้เรียก
แล้วใครเป็น
ไม่เคยมีการเรียกลี่สามารถเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันแล้วก็ไปแจ้งที่นะคะ
คนที่ให้พี่บอกพี่อย่างนั้นอ่ะ อ่ะไป พี่ไปกับผมไหมเดี๋ยวให้พี่ปอยไปด้วยพรุ่งเนี้ยไป
เดี๋ยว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 ไม่ต้องลากเฮ้ย
ได้เลยได้เลย ลี่มีหลักฐานครบอยู่แล้วเพราะว่าลี่ทำ
อ่ะมีละครบพี่ปอนว่างไหมพรุ่งเนี้ย
เรียบร้อย
ผมจะไปแจ้งความกับเขา
บ้า
เดี๋ยวเอาตามกฎหมายเลยทีเนี้ย
เรียบร้อยถ้าบาสคิดว่าใครเป็นคนเรียกก็คนนั้นเลยเดี๋ยวไปให้ตำรวจจะได้รู้ว่าตำรวจเขาตัดสินยังไง
พี่ต้องปกป้องตัวเองเดี๋ยวผมจะไปกับพี่ด้วยว่ามันมีคน สตอหนึ่งคนแล้วผมก็เลยอยากจะไปแจ้งความกับพี่ลี่แล้วเพราะพี่ลี่
ไม่
คือเท่ากับว่าตอนนี้คือบาสอะต้องการที่จะพิสูจน์ว่าใครกันแน่ที่โกหกถูก
ก็โดน
โอ้โห
ไหม
ใช่ใครกันแน่ที่ เอ้ยมีการรับเงินเพิ่มจริงไหมพี่อิวเป็นคนเรียกไหมหรือพี่ลี่เป็นคนเรียก
ได้ อันนี้ได้เลยได้เลยปอน
แต่ตอนเนี้ยพี่ลี่อ่ะบริสุทธิ์ใจ
อันนี้รีบบริสุทธิ์ใจรีบไปได้เลยเพราะรีบมีสลิปหมดทุกอย่างมี statement
โอ
เดี๋ยว
เตรียมไว้หมดแล้ว
เคไป ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าพี่อิว
สามารถไปได้ ใช่
อ่ะไปพี่
มันเข้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวเพราะวันนี้ผมนอนกรุงเทพพอดีผมนอนอยู่ห้วยขวาง
โอ้โห
เมื่อกี้ก็มีสลิปที่พี่อิวอ่ะโอนออกจากเงินของตัวเองอ่ะไปคืนบาสถ้าเงินนั้นมันไม่เข้าพี่อิวแล้วพี่อิวจะเอา โอนยอดเดียวกันเข้าบาสได้ยังไงมันก็ต้องไปโอนยอดน้อยกว่าสิถ้ามีคนโกงอ่ะ
อืม อืม
ตอนมันนี้ตอนเนี้ยไม่ผม
มันไม่ใช่บัญชีลี่ด้วยนะบัญชีที่โอนออกบัญชีชื่อพี่อิว นี่
แสดงว่าพี่อิวโกหกผมดิพี่อิวโกหกผม
ใครโกหกลี่ก็ไม่รู้หรอกลี่ไม่กล่าวหาใครแต่ว่าลี่อยากใช้หลักฐานในมุมของลี่ลี่ใช้หลักฐานลี่ไม่ได้พูดลอยๆเพราะว่า
โอเคนั้นพี่ลี่พรุ่งนี้ 5 โมงเย็นโอเคไหม5
พี่อิวเป็นคนโอน
โมงเย็น
ได้ ทั้งวันสองวันมาเนี่ยปกป้องตัวเองตลอด
ตอนเนี้ยพี่อิวอะ ใส่ร้ายพี่เต็มๆเลยนะครับแล้วผมก็มองพี่ผิดไปแบบนั้นแล้วทุกคนก็มองพี่ผิดไปแบบนั้นแล้วว่า สรุปการเรียกเงินหรือการรับเงินเนี่ยเขาไม่เคยได้แม้แต่บาทเดียวตอนเนี้ย
เนี่ยบาสก็เอาหลักฐาน
พี่ไม่อยากให้ประชาชนด่าพี่ต้องออกไปปกป้องตัวเองในเมื่อพี่ไม่ได้เป็นอะไรกับพี่อิวแล้ว
มันไปได้หมดเลยได้หมดเลยเพราะลี่ก็มีทำการเรื่องนี้อยู่แล้วเรื่อง กฎหมายเรื่องแจ้งความเรื่องฟ้องร้องได้หมดไปเลยได้หมดไป
แล้วพี่โสดไหมตอนเนี้ยพี่โสดไหม
จบกันที่โรงพักเนาะ
ไม่ตอนเนี้ยพี่โสดไหม
งงเลยกู
พี่โสดไหมผมถามจริง
โสดไหมพี่ลี่เอาพี่ลี่โสดไหม
จะมาหาคนแล้วที่เรา โสดค่ะลี่ไม่มีแฟน
อ่ะแสดงว่ามันถึงคิวของผมแล้ว
ไม่ใช่แล้วนี่
คืออะไรวะ
แฟน
คืออะไรวะถึงคิวของบาสคืออะไรวะ
นะ พาเขาไปแจ้งความ
ฮะ
พาเขาไปแจ้งความ
อ๋อตกใจอะไรวะโสดไหมแล้วแบบแสดงว่าถึงคิวของผมแล้วคืออะไรวะ
ไม่ถึงคิวที่พาไปแจ้งความพี่
ก่อนช่วยเพื่อนอยู่คนนึง
อ๋อ เออ
โอเคพี่อย่าไปซีเรียสอะไรนะ ก็เดี๋ยวพี่ช่วยผมละกันไอ้ที่เขาผิดอ่ะแค่เนี้ยถ้าพี่ช่วยผมนะประชาชนเขาโอ้โห happy หมด
เฮ้ยของแบบนี้มันไม่ต้องช่วยกันหรอกบาสมันอยู่ที่หลักฐานกับความจริง
พี่อิวก็เท่ ตอนเนี้ยมันโยนกันไปกันมาผมอยากได้ความชัดเจนว่าใครจะรับผิดชอบกูผมจะไปรับพี่ตอนนี้เลยแจ้งแม่งตอนนี้เลย
จริงๆอ่ะลี่มองว่า มันไม่ได้อยู่ที่ลี่ เดี๋ยวรอพัก เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราคุยกันให้ทุกคนเขาฟังก่อน ไปอ่ะมันไปตอนไหนก็ได้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนอันนี้แค่จะพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะการพิสูจน์เนี่ยมันมีวิธีตรวจเช็ค โดยที่ถ้าเงินที่โอนเข้ามาบาสโอนเข้ามาให้ลี่275,000ตอนที่พี่อิวอ่ะเขามีความต้องการที่จะคืนเงินให้บาสอ่ะเขาคืนให้บาสเต็ม275,000มันก็คาดการได้ว่าลี่ไม่ได้เอาเงินไปถ้าเขาไม่รู้ว่าเงินนั้นอ่ะ มาจากไหนเท่าไหร่ มันก็มีโอกาสที่จะไม่ตรงถูกไหมถ้ามีคนโกงแต่ถ้ามันออกไปเท่ากันอ่ะมันก็คือแปลว่ามันไม่มีใครโกงใครไม่มีใครแบ่งเงินไป แล้วเขาก็รู้แค่นั้น
ต้องมีดิพี่อิวบอกไม่ได้เงินสักบาทพี่
ไม่ได้เงินสักบาทเขาจะเอาตังค์ที่ไหนโอนไปหาบาสนี่สลิปอยู่นี่บาส
ว่าเขาบอกว่ากูได้เงินมาแค่นี้นะเงินที่ไปมัดจำอะไรแม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่ได้
อันนี้ใครพูด
พี่อิวผมก็มีคลิปเสียงอยู่เนี่ยมีคลิปไลฟ์อยู่บาสแม้แต่งานเนี่ยที่กูมาเล่นน่ะกูโดนหลอกมานะกูเพิ่งจะได้เงินเมื่อไม่กี่นาทีเขาก็เปิดให้ผมดู
เฮ้ย ฮะ และจริงๆเราโอนไปนานแล้ว
โอ้โหโอนไปจนบูดแล้วมั้งพี่
อ้าว
คือไม่ว่างานไหนก็ช่างอ่ะเขาได้เงินหมดถ้าเขาไม่ได้เงินเขาจะเอาเงินจากไหนไปโอนให้บาสทีละ550,000 สองรอบเป็น1,100,000
พี่อิวเขาบอกเขาไม่ได้เงินแต่ตอนนี้งานผมมันเสียหายผมเลยอยากให้พี่ลี่เนี่ยไปแจ้งความกับผมได้ไหมว่า พี่อิวเนี่ยได้รับเงินไปจริงแล้วทำผิด สัญญาผมตอนนี้จบยังพี่จบยัง
ให้ตำรวจเขา
อืมอืม
หมายถึงลี่กับบาสเหรอหรือว่าหมายถึงเรื่องแจ้งความ
ไม่ไลฟ์เนี่ยจะจบได้หรือยังผมหิวแล้วถ้าผมเข้าใจผิดก็ขอโทษด้วยครับ
หาทวงตังอย่างเดียวให้ครบ
เยี่ยมแล้วพี่ลี่ก็ขอโทษบาสด้วย
ขอโทษ ให้ทุกคนรู้อัดคลิปไปได้เลยว่าโอเคผมเข้าใจผิดจริงๆเป็นพี่อิวเป็นคนบอกพี่ลี่มาอีกทีนึงและพี่ลี่มาสื่อสารผิดผมก็เลยเข้าใจพี่ลี่ผิดก็โอเคครับ ตามนี้เลยครับที่ผมเข้าใจก็ขอโทษทุกคนไม่ต้องไปด่าพี่ลี่แล้วครับ โอเคครับพี่ปอนครับแล้วอีกอย่างที่พี่อิวจะลงเพลงใหม่เนี่ย
คุยกันอะเห็นบาส เห็นไอแชทที่ลี่แบบ
เออ
พี่อิวที่จะลงเพลงใหม่เพลงดิสเนี่ย
เออ
ผมเป็นคนขอร้องมาตลอดนะครับในระยะเวลาครึ่งปีหลังเนี่ยบอกก็ทำเพลงด่าผมหน่อยทำเพลงด่าผมหน่อย
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะจริงด้วยปอน
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
บาสอะบาส
เดี๋ยวทุกคนที่เห็นพี่อิวมาด่าผมเนี่ยจริงๆไม่ได้อะไรกันนะผมเป็นคนร้องขอเอง
อันนี้ลงแล้วเหรอลงแล้วเหรออันนี้ลงแล้วเหรอ เขาลงแล้วเหรอ
ยังไม่ลงเดี๋ยวจะลงแล้ว
เอ้ยตกใจแต่ที่ยังไม่เคยฟังเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คืออะไรคือบาสเป็นคนไปบอกพี่อิวว่า
บาสอะมันเคยพูดจริงๆเออบาส
พี่ทำเองดิสผมเพลงดิสผมหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ต่อหน้าผมก็พูดครับพี่
เคยพูดบาสเคยพูด
อิวช่วยด่าผมหน่อยมัน แบบด่าไงก็ได้แต่ให้ผมอยู่ในเพลงพี่อะแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
เออมันเคยพูดจริงๆปอนเคย
แล้วอย่างนี้คือ
แล้วพี่จบยังพี่ผมหิวแล้ว
เขาทำจริงเลยดิ
เฮ้ยไม่รู้อันนี้ไม่รู้ยังไม่เห็น
ฮะ
อย่างนี้เราก็ทำจริงอะดิ
ยังไม่เห็นเพลินเมื่อคืนทะเลาะกันตี 3
แต่ว่าผมไม่รู้ทำจริงไม่จริงแต่ว่าโพสต์นั้นพี่ลี่เป็นคนลง
โพสไหนวะ หมายถึงโพสไหน
<laughs> จบหรือยังครับพี่จบพี่ไม่ต้องเอาด้อมมาอะไรแล้วให้มาเราทะเลาะกัน
ไม่ใช่เดี๋ยว อันนี้หมายถึงโพสไหนอะหมายถึงโพสไหนนะ
ตอนเนี้ย พี่ช่วยไปคุยกับพี่อิวให้มันจบไวๆหน่อยกับผมนะ
หมายถึงเรื่องตังค์ใช่ไหม
ตอนนี้ทนายก็โดนลอยแพผมก็โดนลอยแพทีเนี้ยพอผมกับพี่ลี่เนี่ยดีกันแล้ว
ไม่ใช่ มันเป็น งั้นเราเริ่มจากการไปจ่ายค่าทนายก่อนไหม
จริงๆทนาย
หรือเปล่า หรือว่าถ้า
พี่เอาเงินจ้างทนาย50,000อ่ะเอามาจ่ายผมดีกว่า
เราควรมีคนแบบช่วยเป็นคนกลางไหมวะแบบที่รู้ว่าลี่ไม่ได้แบบไม่มีการหมกเม็ด
ก็จ่ายก็จบแล้วพี่มันไม่ต้องมีคนกลางเลย พี่อิวเขาจ่ายได้เลยครับแต่ตอนนี้มันติดที่พี่ลิลลี่บอกว่าจะต้องดูนู่นดูนี่ก่อนแต่จริงๆพี่อิว
ไม่ ก็คือลี่ไม่รู้ลี่ก็เอาจากในรายการเราตกลงกันว่ามันจะมีเอกสารใช่ไหมปอน
เขาจ่ายให้ผมได้เลย
อ๋อเอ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 อในเออเห็นในรายการเราบอกว่าเรา
ทีนี้ ทีเนี้ย
จะไปเตรียมเอกสารไอ้ที่พี่หนุ่มเขาให้ไป
เออ
แต่ที่พี่อิวยังไม่จ่ายก็เพราะพี่ลิลลี่นี่แหละ
เตรียมเอกสารอะไรใช่ไหม ฮะ
อะไร
ที่พี่อิวยังไม่จ่ายก็เพราะพี่ลิลลี่อ่ะพี่อิวบอกผมอ่ะ2
มัวทะเลาะกับบาสอยู่
ล้าน 5 ล้านก็จ่ายให้ผมได้แต่ขอให้มึงกลับมารู้สึกดี กับกูเหมือนเดิมเขาพูดกับผมเนี้ย
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
อ๋อแล้วพอลี่ไปทะเลาะกับบาสอย่างนี้เหรอลี่อยากให้บาสช่วยแล้วบาสก็ช่วยลี่แล้วแล้วลี่ก็ขอโทษบาสที่ลี่อ่ะมีส่วนที่ทำให้งานบาสอ่ะมันเสียหลายๆครั้งที่ผ่านมาการพิมพ์การพูดของลี่ด้วยมันกำกวมทีเนี้ยวันเนี้ยสิ่งที่บาสช่วยลี่บาสทำไปแล้วก็เหลือลี่ช่วยบาสทวงตังโอเคปะ
จริงครับ ครับ ครับจบเลยทีเนี้ยพอเรื่องนี้มันจบมัน happy ทุกฝ่ายครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องอนาคตครับ
อืม
เอาไงดีเราลบโพสต์ก่อนไหมเราปิดส่วนตัว
แต่ตอนนี้พี่โสดนะ เดี๋ยวผมไปลบโพสต์ก่อนเดี๋ยวผมไปเนี่ยเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเนี่ยพี่ผมจะลงไลฟ์แล้ว เดี๋ยวผมไปลบโพสต์ให้ครับ
ไม่เดี๋ยวรีบปิดของลี่ด้วย
เออ
ก็หลังจากนี้ก็ช่วยผมหน่อยนะครับพี่ลี่ถือว่าผมขอร้องแหละ
ได้โอเค
แต่พี่เชื่อว่าพี่อิ๋วเขาใจกับเรานะใจกับบาสอะเออ
เออแกแฟร์ครับแก
เขาเคยพูดจำได้ไหมเขาเคยพูดว่าบาร์อะมาจ้างพี่ยูอะในวันที่แบบพี่ยูยัง
ไม่ดัง
มีเพลงที่ยังไม่มีวิว
อืม
ก่อนตีหนึ่งอะคือบาร์อะมาทักก่อนเลยตั้งแต่ตอนที่แบบพี่ยูปล่อยเพลงแบบรัวๆเยอะๆแล้ววิวมันจะไม่ได้ค่อยเยอะใช่ป่ะมันจะเป็นวิวแบบ
อืม
กะแบบน้อยๆแบบแต่ขึ้นทุกคลิปอะไรเงี้ยแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยบาร์มัน น่าจะชอบจริงๆหรือแบบนับถือจริงๆเงี้ยก็เลยยอมเล่นให้บาสก็คิดดูดิงานของบาสคืองานที่อิวโอมอะแล้วไม่มีงานไหนอิวโอมอีกเลย
อืม อืม
ถ้าลี่ออกจากไลฟ์นี้ไปอ่ะลี่ก็รู้ว่าเดี๋ยวมันก็ยังมีคนด่าลี่อยู่นั่นแหละแต่คือในความคิดของลี่อ่ะคือลี่ไม่เป็นไรลี่ไม่แคร์แต่ลี่แค่ขอให้ตัวบาสเองอ่ะตัวบาสเองคนเดียวเท่านั้นที่แบบพูดกับลี่ว่าบาสไม่ได้คิดแบบนั้นมันไม่ได้มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเข้าใจใช่ปะบอลแต่คือลี่โอเคมากๆตอนนี้แล้วลี่ก็แค่จะปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่านไป
อืม อืม อืม
ส่วนเรื่องตามตังอ่ะก็เดี๋ยวจะช่วยอันนี้คือจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ลี่จะพูดเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายแบบต่อให้จะมีเพจไหนจะทำข่าวด่าลี่ลี่ก็ไม่แคร์แล้วลี่พอใจแล้ว
อืม อืม โอเค
แค่นั้นเลยขอบคุณนะทุกคนขอบคุณนะลี่ขอโทษด้วยนะถ้าเกิดเมื่อกี้ในไลฟ์ลี่แบบหงุดหงิดหรือลี่ไปแบบเหวี่ยงวีนอะไรเงี้ยลี่พยายามจะบอกพี่อยู่ว่า ถ้าจะยังให้มีการขึ้นเวทีหรืออะไรเงี้ยคือลี่อาจจะทำได้แค่ขึ้นเวทีเท่านั้น หมายถึงว่าทำได้เท่ากับที่พี่ๆคนอื่นที่เขามาร้องเพลงอะเขาทำกัน แต่ว่าถ้าจะให้ลี่อะประสานงานอีกเหมือนแต่ก่อนลี่คงทำให้ไม่ได้แล้วเพราะลี่มองว่าถ้าเรารู้ว่ามันมีปัญหาเราก็ต้องหาคนที่เขาทำได้ดีกว่ามาทำคือลี่อาจจะทำได้ดีกว่าในเรื่องอื่นส่วนเรื่องไปแจ้งความนี่น่าจะไม่มีนะน่าจะ ไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีบาส เล่นแต่ว่าก็เดี๋ยวลี่ไปช่วยบาสเรื่องตัวเอกสารอีกที